Action แรกมาแล้ว นี่ เบ็ดจมเลยครับ โอ้ติดอีกแล้วครับผม โอ้ จุงกระครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาใส่เบ็ดฮะ วันนี้ช่วงบ่ายฝนตกหนักครับผมจนถึงเย็นเลยตอนแรกว่าจะใส่เหยื่อไส้เดือน กำลังจะออกไปขูดแล้วฝนก็ตกต่อครับสุดท้ายก็ต้องมาส่องเขียดตอนนี้น่าจะ3 ทุ่มกว่าแล้วครับผมจับเขียดมันน่าจะเกือบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวมาใส่เบ็ดกันครับเบ็ด20 หลังนะครับผมมาดูว่าจะหมานไหมนะครับหวังว่าจะไม่เป็นเหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมานะ <laughs> ไปครับผมตอนนี้ฝนมันรินด้วยครับผมภาพอาจจะไม่ชัดแล้วก็อาจจะถ่ายได้ไม่นานนะครับผมไปครับ ครั้งที่แล้วตรงนี้ไม่ติดครับ ใส่ไม่ได้ครับทุกคนมีคันเบ็ดของคนแล้วครับ ย้ายหมายครับผม เอาละครับผมท้ายต้องเปลี่ยนหมายครับ ใส่หมายเดิมครับผม เพราะว่าหมายใส่เบ็ดไม่มีครับ หมายเดิมที่ เคยได้ช่อนใหญ่แล้วก็ ครั้งที่แล้วนู่น ที่มันหลุดครับหลุด2 คันติดเลย กินคู่กันอ่ะ ครั้งนั้นใส่เหยื่อไส้เดือนครับดูทางนี้ใส่เหยื่อเขียดครับผม มันมา เอาละ วันนี้เขียดพอจะมีออกอยู่ครับผมตามข้างทางครับ จับได้แค่ข้างทางอย่างเดียวครับเพราะว่า ตามไร่นาเขายังไม่ได้ขุดมันขุดอะไรนะครับ เอาละ มัน เรียบร้อย โอเคทุกคนตอนนี้ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับผม20 คัน เดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าครับผมว่าจะหมานขนาดไหน ฝนจะกำลังจะมาอีกรอบหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวกลับบ้านเลยดีกว่าครับเจอกันตอนเช้าครับผม จุงกระตอนปรึกระผมสวัสดีทุกคนครับ เช้านี้มากู้เบ็ดครับผมหลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักอีกแล้วครับผม โอ้โหเรียกว่าตกได้ตกดีตกดูเรียน้ำเต็มคลองเลยครับผมมองมาทางซ้ายทางขวา น้ำก็เต็มคลองฮะ ชุ่มชื่นเหลือเกิน เสียดายว่าข้าวยังไม่โตชาวนาเขายังไม่อยากให้ไปใส่เบ็ด นะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้นข้าวมันจะขาดหมดนะก็เลยใส่ได้เป็นบางช่วงบางตอนนะฮะ เป็นบางที่บางหมายโอ้เสียดายครับผมรออีกนิดนึงได้ตะลุยนาข้าวเต็มที่แน่นอน แฉลบมองไปทางขวาเห็นไหมโอ้ยขวามือไม่เบ็ดงอครับผมจอดเอียดเลยครับผม
ขี่รถมาหันมาเจอคันนี้ครับ ที่ใส่ไว้ ดู คันเบ็ดอาจจะมองไม่เห็นครับนี่ มันจมเข้าไปในนี่เลยเดี๋ยวไปดูครับว่าจะติดไหม โอ้โหตอนนี้น้ำคลองเต็มเอียดเลยนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกหนักครับผม อ่ะพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน เฮ้ยลากมาไหม หลุดมั้งนี่ทุกคน โอ้โหหลุดครับ โอ้เสียดายครับผม หลุดฮะ เมื่อคืนผมใส่ไว้ตรงไหนน้อย ตรงนั้น เอางานเข้าแล้วครับทุกคน น้ำมันท่วมไง เฮ้ย จำไม่ได้ครับผม งานเข้าแล้วครับ จำได้ว่าแหวก นิดนึงอยู่นะ ตรงนี้หรือเปล่า ฮึบ ไม่มีเบ็ดครับ อ่ะเฮ้ยงานเข้า ตรงไหนวะเนี่ย ตะกี้ใส่ตรงไหน เฮ้ยนี่คันนี้คันสุดท้ายฮะ คันนี้คันสุดท้ายหรือเปล่าหนึ่ง ใส่3คันครับตรงนี้ครับ โอ้ตรงนี้ ใช่คันสุดท้ายครับ โอ้โหอันนี้ตีขึ้นข้างบนครับ เบ็ดขึ้นข้างบนเลยไม่ติดครับผม อู้น้ำท่วมไหม สองไม่ติดครับผม มี action แค่คันเดียวนอกนั้นไม่ติดครับผม โอ้แบบนี้ก็งานเข้าครับ ถ้าปลากินไม่คันก็เขียดลอยครับผม คันนี้ไม่ติดครับนิ่งเฉย โอ้โห โอ้โหมาแล้ว action แรกครับผม action แรกมาแล้ว นี่ เบ็ดจมเลยครับ เหมือนจะสั่นๆนิดนึงนะเอาแล้วเอาแล้วมีอาการแล้วครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง โอ้ย มาดูว่าจะติดไหม ติดหรือเปล่าครับ โอ้โหติดครับผม โอ้โหไอช่อนครับผม หลุดพอดีครับ โอ้โห ดึงขึ้นมาหลุดพอดีครับติดปลายปากครับผม นี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับผมของวันนี้ครับ เอาละ มันแล้วมันแล้วครับผม โอ้โหสนอมสนอม น้ำเต็มทุ่งนาครับเมื่อคืนน้ำตรงนี้ไม่มีนะครับ เบ็ดไข่นี่มาใส่ไว้นี่ ผมไม่เห็นนะเนี่ย ช่างเถอะ อันนี้ไม่ติดครับผม ใส่ยังไงนะบิงละคัน มีละคันสองคัน เห็นฝั่งนู้นเมื่อคืนผมจะไปใส่ก็เห็นคันหนึ่ง ตรงนี้ก็คันหนึ่ง เจออีกแล้วแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเบ็ดโยกเว้ยทุกคน เบ็ดเหมือนเบ็ดมีอาการครับ โอ้ติดอีกแล้วครับผม โอ้ โห ไม่เน้นใหญ่ครับ <laughs> เน้นหมาน สองแต้มครับผม โอ้ มาแล้วครับผม คันนี้ไม่กินครับ เหยื่อหมดครับผม เหยื่อหมด โอ้เห็นไหมเขียดลอยครับเพราะว่าน้ำมันจมน้ำมันขึ้นครับผม โอเคเดี๋ยวกู้เบ็ดครับ โอ้น้ำล้นคลองครับ ล้นคลองครับดูครับ คันนี้เป็นยังไงไม่น่าติดนะเพราะติดน่าจะ มีพันมี action พันแล้ว โอ้โหเขียดตายครับผม ทางนี้เป็นเช่นใดบ้าง คันเบ็ดหายไปไหนอ่ะ โอ้นี่ไง นี่ว่าคันเบ็ดหาย โอ้โหขึ้นมาเยอะเลยครับ โอ้ไม่ติดครับผม ตามหาแต้มที่3ครับ ตรงนี้ผมใส่1คันนะ โอ้โห งอขนาดนี้เลยเหรอ อยู่ไหมเนี่ย เนี่ย โอ้โหหลุดครับผม มันไม่อยู่ครับ นี่จะได้ใส่ตอนเย็นแล้วมายามตอนดึกนะแจ๋วเลย นี่กว่าจะใส่เสร็จ3 ทุ่มกว่าแล้วครับผม โอ้ฝั่งนี้นิ่งหมดเลยครับ ไม่มีอาการเลย เบ็ดตรงครับผม เบ็ดตรงคันเบ็ดตรง โอ้ตรงนี้ก็นิ่งครับ ไม่น่าติดเพราะว่าติดคงไม่ตรงขนาดนี้ ไปเดินฝั่งนี้ต่อครับ เชิญเดินเดิน เฮ้ยทำไมเชือกเป็นอย่างนั้นล่ะ ติดแล้วเพราะว่า หาย โอ้หลุดไม่มีครับเหยื่อหมดครับ เพราะว่าปลาติด เบ็ดหายคันหนึ่ง เดี๋ยวขอไปตามหาแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมตอนนี้เบ็ดครบ20คันแล้วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้2แต้มครับตัวเท่ากันเด้ๆเลย เรียกว่าเกือบเท่ากันเลยครับผม เป็นไอช่อน2ตัว2แต้มครับ นี่2แต้มครับผม หลุดไปประมาณ 2-3 คันครับ ประมาณ 2-3 คันนะครับจุดที่ว่า คันกอหญ้าเบ็ดจมลงไปแล้วไม่ติดนะครับผมก็เสียดายอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดได้ใส่ตั้งแต่ตอนเย็นนะ แล้วมีเหยื่อเขียดนะผมว่าได้ลุ้นเยอะกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้มาใส่ตอนเกือบ3 ทุ่มนะกว่าจะหาเขียดได้ ก็เลยช้าครับผมฝนตกด้วยนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับลากันไปกับบรรยากาศน้ำท่วมตอนนี้นะครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ คนสารคามด้วยนะครับที่ว่าเขื่อนแตกถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่านข่าวเมื่อคืน อ่านแบบงงเงียน่า จะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่สารคามนะครับผม เขื่อนแตกโอ้น่าเป็นห่วงมากเลยครับ ตรงนี้ฝนตกก็ใครที่อยู่บ้านใกล้แม่น้ำหรือว่าเป็นที่ต่ำไงก็ คอยจับตาดูเฝ้าดูเหตุการณ์ด้วยนะครับผม นะฮะจะเตรียมตัวทันจะได้เกิดมีอะไรจะได้แก้ไขทันครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ